เพิ่งรู้ว่าที่ญี่ปุ่นก็มีกิจกรรมแบบนี้ด้วย เข้าครัวร้านราเมงระดับมิชลินสตาร์ เห็นทุกขั้นตอน รู้จักทุกวัตถุดิบ และกินราเมงระดับมิชลินเจ้าแรกในญี่ปุ่น โดโมโดโมและชิกิกจากช่องกินอยู่ดีนะคะ ร้านราเมงแห่งแรกในญี่ปุ่น ที่คว้ารางวัลมิชลิน1ดาวมาได้ นั่นคือร้าน Japanese Soba Noodle Star แต่ความพิเศษคือเราไม่ได้แค่มานั่งกินราเมง แต่ได้สัมผัสประสบการณ์สุด exclusive เข้าครัวไปดูเชฟทำราเมงแบบใกล้ชิดเห็นทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบที่พิถีพิถัน และเคี่ยวน้ำซุปจนกลิ่นหอมฟุ้งทั่วครัว ไปจนถึงการจัดเสิร์ฟที่เป๊ะทุก detail กว่าจะเป็นราเมงแต่ละถ้วยไม่ง่ายเลยทุกคน แต่ไม่ใช่แค่ดู เรายังได้ชิมราเมงอีกด้วย ไปสัมผัสเส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปเข้มข้น กลมกล่อมระดับตำนาน เป็นกิจกรรมที่สนุก เอาจริง ๆ ก็ไม่ได้หาทำได้ง่ายๆ ใครอยากจองคอร์สนี้เหมือนกับพวกเราทำได้ง่ายมาก แค่เข้าแอป UCHOOSE ไปเลือกที่ฟีเจอร์ UJAPAN แล้วกดเข้า Buy Food ใช้บัตรเครดิตในกลุ่มกรุงศรีคอน sumer รับส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง 5%คิดดูสิ ทั้งได้เข้าครัวมิชลิน ทั้งได้ชิมราเมงระดับตำนาน นี่แหละ ญี่ปุ่นในมุมที่ไม่ธรรมดา แต่ข้อมูลดีๆในญี่ปุ่นยังมีอีกมากมาย ฝากทุกคนติดตามช่องกินอยู่ดีด้วยนะคะ